สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผม มาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับผม มื้อนี้พามากินแซลมอนนะครับผม แซลมอนราดน้ำพริกเด็ดเผ็ดเผ็ดเดือดเดือดกันเลยนะครับ แซลมอนราดซีฟู้ด แล้วก็มีกุ้งสดนำนะครับพี่น้อง แซ่บๆ อยู่ข้างหน้านี้แล้วครับผม ก่อนอื่น เดี๋ยวกินนมจืดเข้าไปก่อนนะครับพี่น้อง บอกได้เลยว่าเมนูมื้อนี้เด็ดและเผ็ดมากๆ นะครับพี่น้อง มีโอกาสได้เข้าไปในเมือง ก็เลยไปจัดแซลมอนมานะครับ คิดฮอดตาอยู่พี่น้อง เบิ่งรสครับ ผมปั่นใส่กระเทียมโทนดองนะครับ ใส่บักพริก ใส่หลายๆ อย่างนะครับพี่น้อง ใส่หอม ใส่หยังนำ มา เด็ดสุด แซ่บมาก สองตอนเลยครับ พี่น้องเอ้ย คัก ปุ้นนะ อื้อหือ ว่าสิเอากระเทียมโทนอันสดๆ มากิน ย้านบ่ไหวครับ กุ้งสด เด้งดีมาก แซลมอนรสชาติออกมันๆ นุ่มๆ นะครับผม ลวกขนมจีนมาด้วย จริงๆ ว่าสิตำปูม้าครับ แต่ว่าย้านแซลมอนบ่สด ก็เลยเอาปูม้าแช่ช่องฟรีซไว้ ค่อยตำมื้อหลัง <laughs> แต่เผอิญว่าลวกอันขนมเส้นไว้แล้วนะครับ ก็เลยเอามากินนำเลย คักพี่น้อง เด็ดมากอีหลี น้ำพริก น้ำจิ้มนี่ ความเผ็ดนี่สุดยอด น้ำจิ้มนี่ เอามาปั่นเอานะครับ ปั่นเอาเลย ง่ายดี ดีกว่าตำครับ สองตอนเหมือนเดิม เด็ดมากพี่น้อง สองตีนสองมือละ แซ่บ ผู้ใดอยากซิมแต่ว่าคาวเด้อพี่น้อง ย้านคาว แนะนำว่าเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับ แบบเผ็ดๆ นะครับ รสชาติแบบจัดๆ บอกเลยว่าดับคาวได้แน่นอน แล้วก็แซ่บพร้อม สุดยอดครับผม เด็ดมาก เทื่อละสองตอนโลดบาดนี้ คุยเอาครับ น้ำจิ้ม สิได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง สิได้กลับบ้านแล้ว ปิดเทอมแล้ว ได้เวลาพัก แต่ว่าก็ปิดบ่โดนนะครับ เพราะว่าครูเนี่ยต้องเปิดก่อนนักเรียนนะครับ เปิดก่อนนักเรียนประมาณอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ แล้วแต่สถานการณ์ แต่ส่วนมากก็เปิดก่อนอาทิตย์หนึ่งนะครับ เพื่อมาจัดห้อง มาทำความสะอาด มาเตรียมการสอนต่างๆ บางโรงเรียน โรงเรียนใหญ่ๆ ก็ปิดแล้วล่ะ โรงเรียนมัธยมใหญ่ๆ นะครับ เริ่มปิดละ ปิดตั้งแต่ต้นเดือนก็มี กินได้เบิดบ่ขนมเส้น จริงๆ ขนมเส้นนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดสั่งไปแล้วนะครับผม คิดว่าต้มหลายโพดนะครับ กินบ่เบิด ดังนั้นเอาใส่ตู้เย็นไว้ครับ เราเอามาอุ่นต่อ การอุ่นนี่ใช้ไฟอ่อนๆ นะครับผม อย่าใช้ไฟแก่ ไฟแฮง คันไฟแฮงแล้วเส้นมันสิขาด เพราะว่ามันเกิดจากการต้มครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เราใช้ไฟอ่อนๆ นะครับ ผมเฮ็ดกินประจำ ยามใดต้มเทื่อละห่อเนี่ย บางทีบ่ได้ถ่ายคลิปก็กินนะครับ บางทีเฮ็ดกินอยู่บ้านหลายๆ คนจั่งซี้นะครับ มันก็บ่ได้ถ่ายคลิป แต่ว่าก็ใช้ขนมเส้นของผมนี่ล่ะ สุดยอดความเผ็ด ไคอยู่ มีนมจืด ผมว่ามันซ่อยได้อยู่เด้ บ่รู้สึกออกร้อนท้องเลยแหมพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ